เราเข้าไปช่วยของผมดำน้ำด้วยนะครับนะลำเลียงเพื่อทราบนะครับดำน้ำแล้วก็ลำเลียงถังอากาศ
อืม
วาง baseline นะครับ baseline ที่ดึงให้ตึง แล้วก็ ซื้ออุปกรณ์นะครับ ไฟฉายกบ
อืม
อุปกรณ์ดำน้ำ แล้วก็เทียนไลท์ที่เป็นเรืองแสง เทปไปซื้อที่ร้านที่ขายอุปกรณ์ แล้วก็สั่งไฟฉาย ไฟฉายมันสามสี่ร้อยตัว แล้วก็เชือกประมาณร้อยม้วน
ค่ะ อือฮึ
แล้วหลาย ๆ อย่างที่ทำพวกอุปกรณ์ช่างแรงเลื่อยทำไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่หา อยู่ในถ้ำผมอยู่ในถ้ำวันตั้งแต่วันที่สอง แล้วก็เข้าออกแต่เวลาออกออกด้านหลัง
อือฮึ
เพื่อไปซื้ออุปกรณ์ ปั๊มแตกปั๊มอากาศ นอนอยู่หน้าถ้ำเอารถจอดอยู่หน้าถ้ำซื้ออุปกรณ์มา บังตอนพี่แซมเสีย เอาสแลนมาบัง ซื้อที่นอนหมอนมุ้ง earplug ที่อุดหู คือเป็นเซเว่นของพี่ๆหน่วยซิลและเป็นเซเว่นของพี่ๆทหาร
อืม
จะมีรถคันเดียวที่เป็นรถทหารที่วิ่งลงขึ้นลง ท่านไปที่หน้าถ้ำท่านจะเห็นตรงหน้าถ้ำเนี่ยเป็นรถทหารนั่นแหละครับเคเยาวราชแต่เขายึดอยู่ใต้คางหมูป่า
ค่ะ อืม อือฮึ
อืม
อาจารย์เฉลิมชัยเขียนรูปและเซ็นแล้วเอาผมมาดูว่าใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วคนที่ถือเปคนสุดท้ายที่ใส่หมวกก็มีกล้องกล้องผมมองคนอื่น แต่คนอื่นมองไม่เห็นผม ผมก็เอาเอา ฟิล์มให้กับทางหน่วยซิลไปแล้ว